สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการ Soldier Intact วันนี้เราจะมาสอนทอดไข่ดาว จะมีสาระด้วยหรือไม่มีก็ แล้วแต่คนดู ขั้นแรก ขั้นแรกให้ทุกท่านเปิดแก๊ส อ่า เอ๊ะลำบาก มันอยู่ไหนวะเนี่ย เปิด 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 ขั้นต่อไป หมุนเตา ผมว่าคงเห็น ใช่ไหม เอ ก็เปิดแก๊สแล้วนี่หว่า สักครู่ ขอให้ตั้งได้ตั้งไม่ได้ เกิดปัญหานิดหน่อย มาเริ่มกันเลย อย่างแรก เปิดไฟ อย่างที่สอง เมื่อเสร็จแล้ว ผมเอาไข่ดาวสองลูก ใครจะเอาหนึ่งลูกก็ตามใจ เข้าใจ อ่า ยังไม่สุก ได้โปรดเถอะอย่าล่วงเลย ได้โปรดอย่าล่วงเลย เมื่อน้ำมันสุกแล้วก็ให้เทไข่ ดาวที่เราเตรียมไว้ลงไป เข้าใจบ่ เดี๋ยวผมจะทำการเทในการตัดต่อ อ้าว อ้าว คำเตือน รายการนี้จะมีสาระหรือไม่มีสาระก็อย่างที่ทุกคนคิด อ้าว อ้อคำเตือน จงระวังน้ำมัน เห็นหรือยังเนี่ย ได้โปรดภาวนาเลย อืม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  เอามา อ๋ออ๋อ ไข่เละเว้ยเฮ้ย ขั้นต่อไปก็เตรียมข้าวที่เราเตรียมเอาไว้มา อย่างแรก เบาแก๊สก่อน โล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 เบาแก๊สละ ข้าว ช้อนออกไปก่อน อืม ไม่ต้องสนใจผม ข้าว เข้าใจบ่ ก็เสร็จกันแล้วแต่ขั้นที่สำคัญมากที่สุดคือ อย่าลืมปิดแก๊สอย่าลืมปิดไฟและนี่คือไข่ของผม ไข่ดาวซะด้วย มองว่าคงมองเห็น ใส่ค่ะ ช้อนที่เหลือก็ปรุงตาม ที่ชอบ หรือว่าจะเอาไข่ไม่สุกหรือจะเอาไข่สุก ก็ได้ ผมปรุงด้วยซอสแม็กกี้แสนอร่อย โอ้แบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ผมจะอย่างที่บอกรายการนี้จะมีสาระไปด้วยหรือไม่มีสาระก็อย่างที่ทุกคนคิด ซึ่งรายการ Soldier in Hack จะกลับมาและคราวหน้าจะมาสอนทำอะไร อย่าลืมดูกันนะครับ และ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ดูสิ่งดูสิ่งที่ผมปรุง เค็มน่าดู บ๊ายบาย